แม่แม่นะ
ฝากพี่แป็บซี่ด้วยนะคะ
วันนี้พ่อน้อยหล่อเป็นพิเศษพี่ก็บอกวันนี้พ่อน้อยหล่อเป็นพิเศษ
คนหัวใจโหลเนาะ
อ่าวันนี้เรา เราโลนะคะโลน้ำใจเนาะเพราะว่า
ใจโหล
อันครอบครัว ครอบครัวน้องรุ่งอ่ะ เขาเอา เขาเอาไอ้ ตอนนั้นเขาเอาแม่เซนรักเนาะน้องอันคันเชงมังนึกเหรอ
คอยบอกเอา
เขาเอาแม่แสนรักไปผสมพันธุ์นะคะ พ่อน้อยบอกว่าคอยก็บ่เอาดอกคาน้ำมันเจ้าเอาค้นไปโหลดครับไปโหลด
เออ
โอ้รถคอยใส่น้ำบ่เนาะ
จักสิเอายังเนาะโอ้โหจักเอาเนาะโอ้ยไม่
เออ เออบ่ฮู้จักเอาเขาก็เลยบ่ให้เลยค่ะ
เจ้าเติมวะ
ย้อนบ่ฮู้จักเอานี่แหละค่ะ
ท่านเจ้าท่านเอากับมันจะ
ถ้าสั่นเจ้าอย่ามาเบิกเงินน้ำคอยไปเติมน้ำมันเด้อบอกไว้ก่อน
ก็ บ่ฮู้เอาเนาะท่านเอาก็เอาหลายฮะเคยเอาหน่อยบ่เนาะ
ได้ยินเสียงหัวเราะแม่ตุ้ยแล้วสบายใจขึ้นเยอะเลยขอบคุณพี่วาวาค่ะได้ค่ะดู อยู่เห็นภาพแบบนี้สักเดือนสองเดือนนะแม่นอง อ่าก็จะพยายามทำให้ตลอดชีวิตนะคะแม่พัดจ๋า ต้องบอกพ่อน้อยนะคะไม่ได้ต้องมาบอกแม่ตุ้ยเด้อแม่ตุ้ยก็จะอยากให้มีเสียงหัวเราะแบบนี้ตลอดทุกวันเนาะ ต้องบอกพ่อน้อยค่ะเพราะเขาชอบวีนเถียงกันสนุก กำลังติดตามป้าตาติดต่อไม่ได้นี่ถ้ารู้อยู่ไม่ผิดแน่เลย ก็หวังเช่นนั้นเนาะแม่พัด ใกล้ถึงบ้านยัง อ๋อใกล้ถึงบ้านยังตอนนี้เรารับแม่แป๊บซี่ขึ้นรถแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะไปที่โรงพยาบาลเนาะ น้าน้อยพ่อพระผู้ใจบุญน้าตามบอกน้าตามบอกน้าตามอ่ะบอกว่าน้าน้อยพ่อพระผู้ใจบุญ
ฮะ <laughs> คอยเป็นไอดอลนะนี่
ไอดอล
เจ้าเห็นว่าอัน คอยเป็นไอไอดอลอัน ไอหยัง
ไอดอลหรือไอดอล
ไอเด้าน่ะเด้าน่ะ
เออไอดอล
เออไอดอล
อัน เบ้าก็ให้เด้าก็ดี
อ่า
<laughs> นี่แม่ก็อยากหัวที่เนาะพอดีๆเด้อพ่อน้อยเหยียบเหยียบมิดแล้วนะคะตอนนี้
<laughs>
ก็หน้าตามก็น่าจะรู้เนาะพ่อน้อยเป็นคนนิสัยยังไงนะคะ เราเคยเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นนะคะภาพนี้แหละที่พี่อยากเห็น <laughs> ขอบคุณจ้าที่เกียรติเคลียร์หลังไมค์เนาะแม่พัด เบาได้เบาสายซิ่ง ขอบคุณแม่ๆนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยเนาะที่มาเมตตาครอบครัวของพันธุแล้วก็รักและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะตอนนี้ก็แม่ตุ้ยก็ให้ลูกสี่กุมารแม่ตุ้ยนะคะดูดูครอบครัวของน้อง
โอ้
น้องรุ่งฟ้าเนาะที่อยู่ที่บ้านกับคุณตานะคะแล้วก็ดูเจ้าอ้วนของเราด้วยนะคะเพราะว่า
ลืม ลืมนำลูก
คุณแม่กับคุณพ่อต้องมาดูช้างป่วยที่นี่เนาะ ใช่ครอบครัวแม่วาสนาใช่ไหมคะ อ่า
อ๋อ
พี่ละมุนนะคะ ครอบครัวของเราก็จะมี มีพ่อโอเล่แม่วาสนาแล้วก็น้องงามโชคนะคะ พี่ละมุนจ๋า อ่าชื่อช่องของเราก็โอเล่ เอฟ ซี Thailand แล้วก็งามโชคบักหลา Family นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สู้ๆครับครับผม
ลืมมารับลูก
จับกันแน่นๆนะ เอฟ ซี บักซีดออยู่กับน้องลุงตี
บออยู่บ้าน
อันช้างป่วยรอรับย่าบ้านบัวบานได้นะคะพ่อสิงห์ใจดีค่ะ
ได้เลย
ค่ะ ก็ให้เขาโทรมาบอกเฮานะคะเฮาบอกกล้าไปเอาหรอกค่ะ ถ้าเขาโทรมาบอกเราเราก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ถ้าให้ไปเอาเองเราก็ ไปเหมือนเหมือนเลเลอลูกทุ่งวังนะคะ ไปก็เป็นเหมือนส่วนเกินเนาะ
อัน โอ้อัน อันให้ไปเอานั่น
ทางโค้งทางโค้ง
ให้ให้ให้ไปเอานั่นย่าย่าให้อัน ให้ผู้อื่นฝากฝากโทษเด้อบ่บ่บ่เป็นฝากเหี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เออฝากโทษฝากเงียวบ่
เออฝากเหี่ยวเลยฝากเหี่ยวนี่ซั่น
ฝากเงียวแนะ พอรู้ว่าช้างไม่สบายแล้วใจคอไม่ค่อยดีเลย ใช่ค่ะแม่แม่จ๋าเพราะว่า
ผมนี่รีบเลยรีบเลย รีบเลย
เอ่อทุกวันนี้เนาะช้างเนี่ยเหมือนเหมือนช้างตัวเล็กอ่ะบางเชือกอ่ะเป็นแค่วันเดียวน้องก็ล้มเลยนะคะ เพราะว่าภูมิต้านทานของช้างตัวเล็กอ่ะ จะนิดกว่าตัวโตเนาะ แล้วก็บางเชือกก็สองสามวันก็ล้มเลย เหมือนอ่าช้างโตก็เหมือนกันนะคะแม่แม่ค่ะเพราะว่า อ่าช้างในแต่ละเชือกภูมิต้านทานร่างกายของเขาเนี่ย ไม่เท่ากันเหมือนคนเราเลยค่ะแม่แม่ค่ะเหมือนบางคนได้รับสารอาหารอ่าไม่เพียงพอเนาะ หรือไม่ก็เรากินอะไรพิษบูรณ์คือกันค่ะกินแนวพิษบูรณ์
ไอ้สบู่หยังเขาบ่ฮู้จัก
อัน
ไอ้สแดง
ภาษา พิษสำแดงค่ะ
เออ
ภาษาไทยเขาเรียกพิษสำแดงเนาะ
เออ
อันภาษาแม่ตุ้ยเรียก
เสื้อ
พิษบูรณ์เนาะ
โอ้เสื้อครับผม
เตือ
เสื้อครับเสื้อ
ราชบูรณ์นี่
เออ
ภาษาสวยนอกยาราชบูรณ์เนาะไอ้ราชบูรณ์เนาะ ตอนนี้พ่อน้อยก็กำลังมุ่งหน้าจะข้ามสะพานแล้วนะคะแม่แม่จ๋า
อันนุ่มข่อยอยู่ไสวะ แล้วหานุ่มบ่เห็นวะ
สวัสดี เออ เอโดนะเมนดวงกระดอบ
<laughs> อยู่ไสวะ แม่นบ่นี่
สวัสดีค่ะแม่ฟานพี่แป๊บซี่เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีคุณแม่ปาดา
ฮะ
สวัสดีคุณแม่ปาดาพี่แป๊บ
สวัสดีจ้าแม่ตุ้ยสวัสดีนะคะ คุณแม่ป้าดาจ๋า ปิดเสียงเบิ้งแต่ภาพจากภาพละคอยโอ้
เป็นไงบ้าง ขาแข็งนะคะ คุณแม่นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
แม่น้องเรียนหนังสือดูแต่ภาพเอาเนาะ
ขาแข็งนะคะ เฮ้ย
เมื่อเช้าเมื่อเช้าแม่แม่จ๋าไปดู TikTok ด้วยนะคะดู TikTok อ่างานโชคบักหลาเนาะ
ค่ะตอนพี่แป๊บซี่นะคะ ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ แล้วก็ขาแข็งนะคะ คุณแม่ ป้าดาค่ะ สวัสดีคุณแม่ป้าดานะคะ สวัสดีคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แม่แม่ก็มาเว้ามาสอบถามกันได้นะคะแม่แม่ค่ะ อย่าลืมซื้อฮีโร่บอยกับน้ำให้ลุง
เออ
เดี๋ยวจะเตลิดร้านก่อนนะเมื่อกี้นี่แม่ก็คาบตรงนี้เลยคาบลูกไป
นี่เฮ นี่เฮโลบอยเนี่ย เราเอาไปให้คุณหมอผสมกับยาให้ช้างกินเพราะว่าน้องพอใจกินยายากยาก
ไม่เหมือนอะไรเนาะ
อืมอะไรกินยาไง
เพราะน้องกินยายากเนาะคุณหมอก็เลยบอกว่าให้ซื้อยาฮีโร่บอยไปผสมผสมกับยานะคะเรา
ได้กินยา น้องจะไม่กินเลย
เราก็จะบดบดบดแล้วก็เอาน้ำฮีโร่บอยอะเทให้น้องก็ดูดพวบพวบเหมือนกินน้ำอย่างนั้นนะคะ แต่แม่ตุ้ยคิดว่านะ ว่าอย่างนั้นแหละ
ไม่เราเราใส่หน้าสลิงยิงเข้าไป
ไปถ่ายแต่เมื่อวานเหรอ อ๋อเพิ่งเป็นเมื่อเช้าค่ะคุณแม่
โอ้ย
ค่ะ
ก็ได้การปนยาสั่งอ่ะ
เพิ่งเป็นมาเช้าค่ะคุณแม่ป้าดา
เอายา
แล้วก็พอดีส่งน้องพอใจมาโรงพยาบาลก่อนค่ะก็เลย
บดละเอียด ผสมกับน้ำเฮลบอย
ไปรับพี่แป๊บซี่ต่อค่ะคุณแม่ป้าดาค่ะ
ขอให้หายนะโอ้ย
ค่ะ คุณแม่ตอนนี้ก็เลยทาส่งน้องพอใจมาก่อนแล้วกลับไปรับพี่แป๊บซี่ค่ะ
ขอให้หายไวๆขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกท่านเลยเนาะ
เมื่อกี้รอบแรกผมมาทางลัดนะครับรอบนี้ผมไปทางอ้อมครับ
พี่แป๊บซี่ทาน ค่ะคุณแม่ส่วนมากจะทานหญ้าค่ะส่วนมากจะทานหญ้าค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะกราบสวัสดีคุณแม่คุณแม่คุณป้าที่สายชนด้วยนะคะพอดีพี่แป๊บซี่ไม่ค่อยได้ทานสับปะรดเท่าไหร่นะคะส่วนมากจะทานหญ้าค่ะ
แม่แม่ก็ซื้อยาให้กินว่า
เมื่อเช้าไม่ ค่ะเมื่อเช้าก็ ยังไม่อึนะคะก็เลย ค่ะ
ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้โทรไปหาลูกชายเลยนะคะ <laughs>
อืม
เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลก่อนจะโทรไปหาลูกชายเนาะ
คอย ลูกสาวก็หายไปรับไปลืม เป้าไหล ลืมรับเอา
ให้มาให้มากับยายลาไง
เวลามากับรถอะไร
เห็นน้องชายทอง ก็กินกับน้ำฮีรูบอยค่ะแป๊บซี่เป็นอย่างอีกเนาะ แป๊บซี่เป็นอย่างอีกบัวค่ะแป๊บซี่อัน ขาแข็งจ้ะ ขาแข็งบ่ทาย ก็น่าสิเป็นกับ
บ่กินบ่ค่อยกิน
อ่าไม่กินหญ้าเนาะน่าจะเป็นกับระบบภายในลำไส้นะคะ ทำให้ ช้างแต่ละเชือกเนี่ยขาแข็ง ขอให้ หายไวๆนะคะขอบคุณจ้า ขอบคุณพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่แป๊บซี่ของเรานะคะเมื่อเช้าก็มาเป็นกำลังใจให้น้องพอใจแล้วเนาะวันนี้ก็แม่แป๊บซี่อีกสองเชือกเลยนะคะวันนี้พ่อน้อยกับแม่ตุ้ยเนาะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆช้างที่ไม่สบายนะคะ ปูเป้มาด้วยไหมคะ
ข้าเต็ม
พ่อน้อยลืมค่ะ
ลืมลูกเหรอลืมลูก
ลูกสาวส่ง messenger มาบอกพ่อว่าพ่อไปรับหนูด้วยพ่อลืมเลย
เฝ้าหลายยันสร้างพระท่านหมอ
อีกไกลเปล่าคะก็ ก็น่าจะเดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะเอาจอดจอด
อืมค่ะ สวัสดีคุณแม่ป้าตาค่ะสวัสดีค่ะ
หายไวๆนะคะ
สองเครื่องเลย
เบิ้งขอสีเอาสร้างเขาห่มก่อน
ค่ะ
เออเขาห้อง
เออมันก็ต้องออกผมเล่นอ่ะเนาะไอ้กระเต้าไอ้เยี่ยงมา
เออ เออ มองแซงจิโตเลือโตละ
โอ้เขาอยู่ทั้งรถนี่ละ
มองกูถึงรถนะน่าจะให้นะ
เอาละ โอ้
อ้าวในเงินในเงินฮิโรบอยแล้วก็น้ำอีหยัง โออิชิบอกลุงเขากินน้ำอีหยัง
จัก
ลูกเขากินลุงเขากินโออิชิ ตอนนี้ก็มาซื้อ